สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็จะมาเป็นการรีวิว overall นะคะเฟอร์นิเจอร์จากแพ็คใหม่หรือว่า The Sims 4 décor to the max Kit นะคะ เขาบอกว่า have it all มีหมดทุกอย่างเลยนะคะ ให้เราทดลองเล่นกับลวดลายแล้วก็สีสันต่างๆนะคะ ด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่ mix and match การ layer สิ่งที่มัน contrast แล้วก็ที่ดูเข้ากันได้อะไรต่างๆ อย่างเช่น wallpaper หรือว่าพรมใหม่นะคะ ที่จะทำให้พื้นที่ของคุณเนี่ยมันดูโดดเด่นสวยงามนะคะ แล้วก็ยุ่งเหยิงแต่ว่ายังสวยงามอยู่ <laughs> เขาบอกว่าในแพ็คนี้จะมีการตกแต่ง 3 สไตล์ใหม่เข้ามานะคะ มีลวดลาย รูปทรง แล้วก็สีสันได้เลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าของตกแต่งบ้านที่ได้มาใหม่มีอะไรบ้างเนาะ ปรากฏว่า wallpaper ที่ได้มาใหม่ อู้มี 3 อันเลยเหรอ ก็เวอร์อยู่นะ ก็เยอะอยู่นะ อันนี้คือ wallpaper ทั้งหมด 3 สไตล์ที่เราได้มาเนาะ จะเป็นแบบ geometric เป็นแบบรูปทรงเลขาคณิต ทับซ้อนกันนิดนึงแบบนี้ มีลายเสือที่เราเห็น แล้วก็มีลายดอกกุหลาบ อันนี้ค่อนข้างน่ารัก แล้วก็แต่ละอันก็จะมีหลากหลายสีด้วยนะคุณผู้ชม ลองดูได้ตรงนี้ สีอ่อนๆแบบนี้ก็ดี เฮ้ย อันนี้น่ารัก สีกุหลาบ สีขาว เออ สวยเลย สีชมพูก็โอเค สีเขียวก็ดูเก่าดี ก็มันจะเป็นประมาณนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชม สีนี้มีนกยูงเด่นชัดออกมาด้วย สวยมาก แล้วก็คิดว่าทางด้านของลายเสือนี่ก็จะมีpattern ในลักษณะเดียวกัน คือมีpattern สีในลักษณะเดียวกันเลย ใช่แก คือมันเหมือนกันเลย อันนี้ด้วยมา อุ้ยอันนี้สวยคุณผู้ชม เอาไปทำแบบบ้าน modern luxury ได้เลยอะสีขาวทองใช่ไหม อันนี้ก็ได้อยู่ น่าจะเหมาะกับคุณผู้ชมที่ชอบอะไรที่สีสันแบบฟูลี่ฟูล่านิดนึง สิ่งนี้ก็คือเหมาะกับคุณเลย อะไรอีกคะ มีพื้นใหม่มาด้วยจ้ะ อันนี้คือพื้นอะไรอะพื้น tile หรือว่าพื้นพรม มันอยู่ในหมวดของ tile นะคะ เป็นพื้นกระเบื้อง คิดว่าน่าจะมีสีที่เหมือนกับวอลเปเปอร์หรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ซะทีเดียว แต่ก็คล้ายๆอยู่อุ้ยสีนี้ยัง <laughs> สีนี้มันเท่มากเลยอะ่ะ น่าจะเอาไปทำบ้านแบบค่อนข้างฟังๆได้ บ้านแบบแนวแนวบ้านสีฉูดฉาดอะไรเงี้ย ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็น ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ ใครอยากเห็น pinny sims สร้างบ้านสีฉูดฉาดบ้าง ไม่เอาสีสดใสนะ เอาแบบสีฉูดฉาด มันมีเส้นกั้นอยู่ระหว่างสดใสกับฉูดฉาด โอเคไหมสวยก็โอเค แต่คิดว่าน่าจะใช้ยากนิดนึง ในแง่ที่ว่าไม่ได้ใช้ได้กับบ้านทุกหลังที่เราสร้างอะไรเงี้ย ก็ต้องเลือกใช้เนาะ แล้วก็มี Truly Fearless When Coasting อ๋อ มันเป็นเฟรมที่เราเอาไว้แปะผนังอย่างเงี้ยทำให้มันดูเหมือนกับว่าเราแปะวอลเปเปอร์แค่ในช่อง เฮ้ยเก๋นะคุณผู้ชม มีทั้งสีสันสดใสนะคะ แล้วก็สีขาว ซึ่งส่วนตัวแล้วเราชอบอันนี้มากเลยอะ่ะ เออ มันทำให้บ้านดูมีมิติขึ้นจริง ๆ นะ เนี่ยเวลาเราอยากใช้ wallpaper เราก็เอาอันนี้มาแปะ มันก็จะได้ไม่ดูเป็น wallpaper ทั้งผืน มันดูเหมือนเป็นการเอา wallpaper มาแปะแค่ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็เขามีมาให้ถึง 3 ระดับด้วยกันเลยนะ ระดับนี้ ระดับนี้ แล้วก็ระดับสูงสุดก็เอาไว้ใช้กับ different wall height ที่แตกต่างกันออกไป มาดูในส่วนของเฟอร์นิเจอร์กันบ้างดีกว่า Oh my god โซฟานี้ โซฟาแบบใหม่แบบใหญ่ อันนี้คือความไม่มินิมอล มันหมดยุคของมินิมอลไปแล้วคุณผู้ชม อันนี้มันคือยุคของ maximum ความ max max แบบเต็มสุดไปเลย max แบบขีดสุดไปเลย swatch สีก็แบบมินิมอลก็ยังพอได้อยู่นะ แต่จะเป็นแบบ มันจะออกในแนว modern luxury อ่ะ คือจะมีสีทองมาด้วยเป็นหลักเนาะ ก็น่าอยู่ อันไหนที่แบบว่าสีจี๊ดๆก็จี๊ดไปเลย แต่ว่าบางอันก็จะมีลายพรินท์แบบนกยงนกยูงใด ๆ อยู่ด้วยนะ ส่วนนี้จะเป็น couch แบบ three seater 3 ที่นั่ง โอ้โห ลวดลาย <laughs> ลายโพยมาก แต่อันนี้สวย อันนี้สวย อันนี้ชอบ อันนี้ก็สวยอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบความลายเยอะต่างๆ ใด ๆ ชอบความมีหมอนอยู่ข้างๆ ตรงนี้มันเป็น detail ที่ดีที่น่ารักที่ทำให้บ้านดูเป็นบ้านอ่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่บ้านตัวอย่างนะ แต่เนี้ยชอบสวย อันนี้เป็น hallway table นะคะ เอาไว้สำหรับวางของตรงทางเดิน สวยอะ่ะ แต่คิดว่าน่าจะใช้ยาก ไอ้พวก pattern สีที่แบบสีเยอะๆ ใหญ่ๆ อย่างเงี้ย น่าจะใช้ยากแต่โดยรวมสวยนะ ชอบสีขาวนี่ก็โอเค Material ส่วนใหญ่ที่เราเห็นส่วนใหญ่น่าจะเป็น metal นะคะ เป็นเหล็ก เป็นโลหะอะไรอย่างเงี้ย พวก handle แล้วก็ขอบมุม มีอะไรอีก Lego stand อันนี้น่าจะเป็น end table side table นะคะ เอาไว้วางข้างๆกับโต๊ะแบบนี้ top จะเป็นกระจก ส่วนด้านในน่าจะเป็น wood เป็นไม้ แล้วก็ขอบน่าจะเป็น metal เหมือนกัน ทุกอย่างก็ดูมีสวอตสีที่เข้ากันหมดเลยนะ คุณผู้ชมดูสองอันนี้ก็น่าจะเข้ากันได้ดี แล้วก็เข้ากับโซฟานี้ได้ ดู บ้านสไตล์ modern luxury แบบลายเยอะ แบบใหญ่ แบบ exotic นิดนึง ประมาณนั้นนะก็พอได้อยู่ อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยนี่สวยคุณผู้ชมคะ อันนี้ดีเลย อันนี้ชอบเลย ด้านบนจะเป็น อันนี้จะเป็น coffee table ด้านบนเป็น glass เป็นกระจก แล้วก็ด้านล่างเป็นคล้ายๆกับ geometric ครึ่งวงกลมใช่ไหม เอามาประสานกัน สีแบบธรรมดาก็มี เผื่อใครชอบบ้านธรรมดา ไม่อยากเป็นคนพิเศษเนาะ เออ ธรรมดาก็พออะไรอย่างเงี้ย top กระจกบางอันก็เป็นแบบที่มีฟิล์ม มีแบบมีสี top บางอันก็ไม่มีสีนะ อย่างอันเนี้ยจะเป็นสีเขียว top เขียวๆ แต่อันนี้จะเป็นใสๆ ต่อไปค่ะ Collage of Personality อุ้ยนี่ อันนี้ดี อันนี้สวยนะ ว่าไม่ได้ อันนี้เป็นภาพเซตคล้ายๆกับ Gallery Wall ที่เขาจัด preset มาให้เราเนาะไม่ได้มีแยกกัน ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นธรรมชาตินะมีต้นไม้ อันนี้เป็นแบบมันได้แบบบ้าน modern luxury อ่ะคุณผู้ชม กรอบสีขาวก็มีสีสันก็มีแล้วแต่ใจพวกคุณเลย ชอบชอบชอบอันนี้ อันนี้ก็ชอบดีอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ Panel of Self Mirror โอ้ยอันนี้เป็นกระจกเหรอคะ เขาบอกว่าสิ่งนี้เป็นกระจก งั้น it's supposed to be กระจก น่าจะเป็นกระจกที่มีไฟต่างสีป่ะ เพราะว่ามองแค่นี้มันสีมันเปลี่ยนแค่ตรงขอบ ไม่แน่ใจว่าเข้าไปในโหมดเล่นแล้วมันจะเปลี่ยนสีให้ไหม เป็นกระจกรูปทรงบาร์โค้ด เก๋นะคุณผู้ชมเก๋อยู่ แล้วเราก็ได้นกยูงมาหนึ่งตัว <laughs> ใครอยากจะมีนกยูงในบ้านบ้าง มาเลย แพ็คนี้เลย ก็เวอร์อยู่นะ เหมาะกับการแต่งบ้านสไตล์คนเวอร์แบบฉันอยากได้นกยูงสีทองมาไว้ในห้องกินข้าวฉันก็ย่อมได้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อันนี้ยีราฟ อันนี้เป็นยีราฟรูปทรง geometric นะคะ เป็นเหลี่ยมๆสวัสสีก็คล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลยอะแต่อันนี้จะดูไม่ค่อยมี detail อันนั้นยังพอดูมี detail อยู่บ้าง ส่วนนี้อะไร bow rug อันนี้เป็นพรมคุณผู้ชมในที่สุดเราก็ได้พรมใหม่อีกแล้ว เป็นพรมที่น่าจะใช้ยากประมาณนึง ทั้งในแง่ของลวดลาย เรื่องสีนี่ไม่ติดปัญหาเลยนะ ติดเรื่องของลาย คือลายมันเป็นลายที่ค่อนข้างใช้ยาก ลายนี้ใช้ง่ายสุดแล้วเนาะ ส่วนลายนี้ก็น่าจะใช้ได้กับบ้านบางหลัง ส่วนอันนี้ใช้ยากหนักเลย <laughs> แล้วบ้านสไตล์จีนก็พอได้อยู่ทำไมแพ็คนี้มันไม่ออกตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนสร้างบ้าน Wedding Venue ไม่เข้าใจ อันนี้ อุ้ยคุณพระคุณเจ้า ฉันมีเตาผิงใหม่จ้า เตาผิงแบบใหม่แบบใหญ่ อุ้ย อันนี้น่ารัก ดีเลย ชอบความ detail ประตูที่เอาไว้เปิด เอาไว้เติมไฟใช่ไหม ซึ่งบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะมีกัน ตามซีรีส์ที่ดู มีหลากหลายสีสันเหมือนเดิมนะคะ มีทั้ง ชอบสีนี้ ดีอ่ะ อันนี้ทำให้นึกถึงภาค Paranormal Stuff Pack นิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ มาแล้วสิ่งนี้คือที่เห็นตั้งแต่ใน trailer เฮ้ย มันแปลกว่ะคุณผู้ชม ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นแบบเฉยๆ เฮ้ย ถ้าเราเปลี่ยนมุมมันจะแบบยึกยือยึกยือตามคุณเห็นไหม เอ้ย มัน 3D อยู่เด้อ ไอเราก็นึกว่าธรรมดา สวอตสีเข้ากับทุกอย่างได้ในบ้านนะคะ สวยงาม ส่วนนี้อะไร divider ที่แบ่งกั้นห้องใหม่อีกแล้ว <laughs> คือแทบไม่เคยใช้เลยในเกมอะ divider แต่คือให้มาบ่อยมาก หาที่ใช้สักทีไม่ได้ แต่อันนี้สีสวยอยู่ สีพื้นฐานทั่วไปค่อนข้างสวย ดีชอบ ผ่าน อุ้ยอันนี้อื้ออึงลื้อลึงมาก สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้ pinny sim อยากซื้อแพ็คนี้มากยิ่งขึ้น นางก็คือโคมไฟที่ใหญ่มาก แล้วคือนี่คือสุดยอดมากชอบมาก ตอนเห็นใน trailer ก็คือกรี๊ดหนักมากบอกอุ้ยต้องได้ฉันต้องได้โคมไฟนี้เท่านั้น แล้วฉันก็ได้มา สีนี้น่ารัก ให้อารมณ์ summer flamingo สีธรรมดาก็สวยนะคุณผู้ชม บอกแล้วมันหมดยุคมินิมอลแล้วไหม เนาะปังอ่ะ อันนี้เป็นโคมไฟห้อยเพดานนะคะ มาในรูปทรงที่แปลกประหลาด แล้วก็ไม่น่าจะได้ใช้ในบ้านหลาย ๆ หลังอีกเหมือนเดิม อ๋ออะไรหน้าตาประหลาดอย่างนี้มันใช้ค่อนข้างยากนิดนึงอะเนาะคุณผู้ชมเนาะถ้าให้พูดกันตรงๆ หาโอกาสใช้ยาก แต่pinny sims ซื้อมาเพราะโคมไฟอันนั้นเท่านั้นเอง <laughs> ซื้อเพราะโคมไฟมีอยู่จริง อ่ะหมดแล้วประมาณนี้เนี่ยแหละก็คือของเสริมทั้งหมดนะคะที่มากับภาค Decor to Max Kit เนาะ ในราคาเราซื้อมาทั้งหมดในราคา 138 บาทเนาะรวมภาษี e-service แล้วใน Origin มันก็ปล่อยให้ดาวน์โหลดแล้วตอนนี้ใครที่สนใจก็ไปซื้อกันได้ ในมุมมองส่วนตัวถามว่าคุ้มไหม คือก็ไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าซื้อเพราะอยากใช้โคมไฟอย่างเดียว <laughs> แต่อย่างอื่นก็โอเคนะ ก็ไม่แย่เลย เออถ้าเกิดว่าคุณชอบ Modern Luxury Mansion แล้วก็มีของตกแต่งเยอะๆ ยั่วๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ภาคนี้ก็เหมาะกับคุณเลยนะคะ ก็ลองดู ชอบไหมไม่ชอบจะซื้อไหมไม่ซื้อก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เนาะสำหรับยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย